สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถแชมป์35 แรงมานำเสนอ 1 คันครับ ตัวนี้มี ผานหลังให้ 1 พวงนะครับนะ ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ 95,000 บาทครับ 95,000 บาทยังต่อรองได้นะครับนิดๆหน่อยๆนะ ส่งฟรีให้ 300 กิโลแรกครับ ตัวนี้ไม่มีค่าแนะนำนะครับ เพราะว่าเป็นรถราคาถูกครับ ผานกองอยู่ด้านนู้นครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ เบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 ที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า 250 คันครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นแชมป์35 แรงไม่มีทะเบียนรถขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ สตาร์ทแล้วลองขับดูครับ สตาร์ทเลย <coughs> ขับติดง่ายครับ ไปเลย 95,000 บาทนะท่านนี้ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้นะครับ ผมอำพร พาเจริญยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรครับกินข้าวเป็นปลาขอให้กลับบ้านนะครับนะ ที่นี่มีโรงอาหารให้รอ ไว้รอรับพี่น้องอยู่นะครับ 95,000 บาทครับยังต่อรองได้ครับ ร้านตั้งอยู่วังบัวคลองขลุงกำแพงเพชรครับ ทางเข้าวังบัวพอดีเลยนะครับ ท่านใดมาถูกก็ตั้ง GPS มาร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์เลยนะ โอเคทริปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ